กูหมด
เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ใช่ไหม
หมดความอดทนกับมึงแล้วไอ้ Outlast ไอ้ควาย
อันนี้กูลืม
กูจะต้องเล่นให้
นี่นะครับก็ จุดเนี้ย
ป๋าปัง
สปรินต์บายโดดปั๊บ อ่า
ไอ้ไอ้
อ้าว
กล้องกูตกกล้องกูตก
กล้องครับผมกล้องครับกล้อง เรียบร้อยฮะ
โอ้ my god มันมา มันมา โอ้ my god กูดีตาย
อ่า
มีคนมาอยู่ตรงนั้นอ้าวเซฟวิ่ง
คนไม่ตกกล้องตก
เฮียแล้ว โอ้มืดมืดแปดด้าน
สวย
มืดมากทำยังไง โอ้มืดไปหมด โอ้ my god กูต้องลงไปใช่ไหม
ตกใจ
มันมีใครมาหรือเปล่าอ่ะ อุ๊ย แบตเตอรี่เพื่อ
อืม
เพื่อ กล้องก็ไม่มีเพื่อ ใครอาบน้ำอ่ะ มารักสะอาดอะไรตอนนี้ ที่สกปรกแบบนี้
<laughs>
มึงมารักสะอาดเหรอฮึ
มองอยู่นานอ่ะ
เอาเจ้าหูปากกา
เอ๋ย
ทางนี้ทางนี้เหรอ
สวัสดีครับผมมิสเตอร์นะฮะ เฮ้ย ใครอะแพท ตกใจ
เฮ้ย
อุ้ย
ใครตรงนั้น
ตบตบ ตบเพื่อน
โอ้โห
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ บั๊กเหรอ มันบั๊กแล้วเพื่อนอันเนี้ยมันว่า
แล้วทำไมมึงยืน
มันบั๊กเข้าอย่างเงี้ย
เอ้า
<laughs> ตบบั๊กไอ้เหี้ยเลย
แล้วทำไงอะ
กดคลิกซ้ายเพื่อน interact ผลักศพลงไป เห็นไหมมันต้องนอนอย่างนี้
อ๋อศพบักไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> อุ้ย ดูดิอะไรอะแคท
อะไรอะ อ๋อที่ฉายหนังเหรอ
อ๋อเครื่องฉายหนัง
อุ๊ย
อุ้ยเซฟแล้วเพื่อน
แม่ง คน คนแม่งนอนตายกันนะเอาเอาจะมา
อุ้ย
เรายืนดูก่อนนะคะ ไอชิบหายกูต้องขึ้นโอ้ my god ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน เราจะพิลีพิไลไม่ได้
<laughs>
โอ้ my god อ้าวลอดช่องสิงคโปร์เข้าไปนะคะตรงนี้มีอะไรน่ากลัวเยอะแยะมากมายที่นี่นะคะ มีแบตเตอรี่ไหม
มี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 
สมพรปากก็ได้ดิครับโอ้
เออ แจ๋ว
โหไอ้เหี้ยไข่วะนะอยู่นะ
หลับเขาหลับ เฮ้ย
กูหมด
เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ใช่ไหม
หมดความอดทนกับมึงแล้วไอ้ outlast ไอ้ควาย
อันนี้กูลืม
กูจะต้องเล่นให้โอ้โหมัน
เฮ้ย
มันออกประตูนี้ที่ปิดเมื่อกี้นี่หว่า มึงออกกูเข้าเด็เออแม่งถืออีโต้มาเลยเนี่ยเพื่อน
อุ้ย
เห็นไหมเห็นไหมไอ้อาวุธหนักมันถืออีโต้มาเลย
โอ้ย เก่งก็ไม่นุ่งอ่ะแคท
ไม่นุ่งเลยเพื่อน เธอไปทางไหนมากับใครหรือเปล่าเฮียแล้ว ไม่ได้แดกกูอะไรกูไม่ได้แดกไม่ได้แดกเขาไม่ได้แดกกูไปแล้วประตูละ
<laughs>
ทางไหนมากับใครหรือเปล่า จะพูดคุยกับเธอให้นานที่สุดแต่เธอเอาอีโต้มาด้วยคงไม่ได้พูดได้ยาวกูไปแล้ว
ปิดประตู
โอ้ my god
เฮ้ย เฮ้ย
เข้ามากับซองพระป่า
โอ้ ย โอ้ my god
หากมีบุญญารับซองพระป่าของผมไป เฮ้ยสร้างโบสถ์สร้างวัดหอระฆังหอพระหอไต มันมีอะไรบ้าง ชาเปลทางขวาซ้ายคาเฟ่เทเรียแล้วก็เล็กเออ something กูไปแล้ว แกคนเดียวอ่ะต้องออกไปบอกทุกคนนะ ว่านี่คืออ่าอ่านไม่ทันคือพระเจ้าได้สัญญากับเราไว้ว่าจะให้อิสระ
เท่
อะไรวะอะไรอ่านไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยอยู่กูไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ให้อัด <laughs> อัดความตายของฉันไว้อ่าได้กูอัดไว้เลย
อ่าได้ได้
ได้ได้
จัดให้จัด
มันจะพาแกไปสู่อิสระ ตอนนี้แหละลูกชาย
เอาละลูกชาย
ไอ้เหี้ยเผาเลยชิบหาย
เอาเลย เผาฉัน
เอา เผาเชย
เอาลวกลวก
บาทหลวงย่างไฟแดง คนอร่อย อ่ะแมงกรีดลั่นเลยไอ้สัตว์เอ้ยกูเอาก่อนแล้วกูเอากุญแจก่อนเลยกูไป
หยิบกดไปเลยเพื่อน
ต้องไป
เป็นกุญแจลิฟต์นะฮะที่ได้มา
elevator กูต้องไปทางไหนนี่ขอขอไปนะคะพี่
ที่นี่มันโบสถ์นะ
เอ้ยเปิดประตูให้ด้วย
ฮะวีเปิดให้ด้วยเหรอ
ขอบคุณพี่มากก่อนไปซะหน่อยนะคะโชว์
อุ้ย เขาห้ามพกอาวุธมาเพื่อน
เอาเกาหัวแกรกมาถ่ายควยกูทำไมวะ งงงง
เขินเขิน
เขินจัด
เขินไอ้มันถ่ายไปเกาหัวเอ้ยโหพี่พี่ก็ ถ่ายของผมไปไปผมอายเขา
คนตามเพจพี่ตั้งเยอะเฮ้ยพี่ทำงี้อ่ะ ถ่ายให้เขาดูพี่ อย่าไลฟ์สดกระจูผมพี่ขอร้อง
ต้องวิ่งหนีใครไหม จำไม่ได้แล้วอ่ะ
ว่าต้องมีหนีตาย
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ปะ ปะเทนปะ
ไปไหนอ่ะ
มึงไปก่อนมึงหายกุ้งกิ้งกูค่อยออก
ไม่ใช่เสียงโซ่นะเว้ย มันคือเสียงพวงกุญแจ เขาเป็นพะโลงที่นี่ อุ้ย ไม่มีว่ะ ยังไงดีเพื่อน ไปไหนอะต้องไปไหนอะ อุ้ย เพื่อนสักห้องสักห้องเพื่อน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เกือบจูบปากแล้วเออสวยเพื่อนไป
ถูกห้องเฉยถูกห้องถูกห้องเฉยถูกห้องเฉย
โดดขึ้นขึ้นขึ้นช่องแอร์ช่องนั้น ช่องนั้นเพื่อนถูกแล้วสวยโดดไปขึ้น
ถูกห้อง ถูกห้องเฉยกระโดด
อึ๊บ อึ๊บ เออสวย
อ๋อ
เออ
ว้ายหาไม่เจอเลยว้ายหลงไง
เหี้ย ว้ายร้องร้อง
Delivery exit อ้าวทางออก มี exit แปลว่าทางออก
มีด้วยเหรอ มีให้เราด้วยเหรอ
Cause no exit 探せば誰にも
ทางออกอะ ครับผม
いるชื่อเพลง exit
เป็นการข่มความกลัวชนิดหนึ่งนะฮะ เป็นการทำให้ จิตใจเราแบบ
คลื่นเครง
โอเคขึ้นแอมเบอร์
เฮ้ย exit อ้าว
อุ้ย ใช่ใช่ไหมเพื่อน วิ่งสิเพื่อน
ใช่ใช่ ใช่กูจะทำเหี้ยแล้วครับผมไปแล้วฮะ
แคทวอลเลเดอร์จะมองเห็นด้วย ด้วยด้วยกล้องหรือเปล่าวะ จำไม่ผิดอ่ะ ใช่ป่ะ
มันมาแล้ว
มาเหรอ
มา มันมาวอลเลเดอร์มันมาเบื่อ
เฉย เฮ้ย เชี่ย ตกใจสัตว์
เออแล้วมึงจะเล่นเครื่องเล่นทำไมเนี่ยอะ
มึงจะ แอนไปแอนมาทำไมเนี่ยอยากให้ลุงดิฟโชว์ไหมล่ะลูก ลุงจะโดนัทโชว์สักรอบ
นี่ไง
ก็นั่งมองหน้ากูไหม แล้วก็คุยกับกูเนี่ยแอนไปก็แอนมาอ่ะ มึงเป็นไรเนี่ย
กูวนอีกรอบนึงเวียนเทียนแล้วเนี่ยอะ
ตาย
แล้วกูกระเพกเหรอเนี่ยคุณพระ
ใช่ครับ
โอ้ my god
พระเกก แล้วกล้องอ่ะ กล้องอยู่ปะ
ยังอยู่อ่ะเพื่อนเน็ตแค
ยังอยู่นะ เออ
่ ถึงตัวจะพิการใจยังสู้ โอ้โห กู <laughs> ขำเฉย
กูจะไม่รู้เรื่องนี้คนเดียว จะเอาเรื่องนี้ไปแฉ เอาล็อกไอ้สัตว์
ฉันจะอ่ะล็อกไอ้เหี้ยเอ้ย
รู้ไหมเนี่ยว่าแบบกว่าจะเดินมาถึงเนี่ย
กว่ากูจะกระเพก
นาน ขนาดไหน ช่วยมีแบบ ป้ายไฟบอกทางกูหน่อยไหม
มีหินให้กูหน่อย
กูต้องไปไหน เออ
โยนหินทำทางให้หน่อยโยนหินทำทาง
กูต้อง หินมัน
ขอบคุณ
โอเค